Mazda BT50 นำมาล้างท่อ ID แล้วก็อุด EGR นี่ยังไม่ได้อุด EGR ก็จะเห็นตามสภาพครับ มีคราบสิ่งสกปรกไปอุดตามท่อ ID นี่คือช่อง ID บนฝาสูบ หากรถใครยังไม่อุดนะครับ ก็จะเป็นสภาพนี้ หากปล่อยไว้นานๆ นี่ฮะ มีคราบเขม่าเต็มเลย เดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดออกให้ หลังจากนั้นก็จะทำการอุด EGR ถ้าหากเราอุด EGR นะครับ ท่อมันก็จะสะอาด มันก็จะไม่สกปรกเหมือนแบบนี้ แต่ถ้าหากเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วไม่อุด EGR ท่อ ID มันก็จะกลับมาตันเหมือนเดิมแบบนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเพื่อให้ท่อ ID สะอาดตลอดนะครับ ก็คือทำการอุด EGR ท่อ ID ของท่านนะครับ ก็จะไม่มีคราบเขม่าแบบนี้อีกนะครับ ถ้าหากคุณรักโลกลดมลพิษทางอากาศคุณก็ไม่ต้องอุด แต่ข้อเสียก็คือจะเสียเงินบ่อย เวลาเราถอดออกมาล้างนะครับ เพราะมันจะต้องคอยล้างเป็นระยะระยะ ไม่งั้นรถจะวิ่งไม่ออกแล้วก็อืด แต่ถ้าหากคุณถอดออกมาแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วอุด EGR ข้อเสียของมันก็คือแก๊สไอเสียจะพ่นออกไปนะครับ จะพ่นออกไปสู่ชั้นบรรยากาศเต็มที่เลย อันนี้เราไม่รักโลก เรารักรถนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินถอดท่อ ID ออกมาล้างบ่อยๆ ก็คือล้างทีเดียวจบเลย